อ่า
ฮะ
นี่นี่นี่
พี่น้องที่ห่างหายใช่ไหมพี่ แต่คนละสีเฉย
เดี๋ยวกูไปเอาลูกซองมาซะนั่งอย่างนี้เป็นแปดนี่
นั่นไงมาแล้ว
อันนี้แสบหนักกว่าเก่าอีกใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
แสบหูหนักกว่าเก่าอีกใส่
ลูกซองมาแล้ว
ใช่พยายามให้มันเบาแล้วพี่ มันก็ได้แค่นี้
นี่แสบหูอันนี้แม่งไอ้ควายเร็วๆเขารอมึงคนเดียวเนี่ย
เออ
เอาแล้วเข้ากล้องล่ะ
อันนี้แม่งเสียงแน่น
โอเคครับเรียบร้อยเลย
เอา
โอ้พี่พี่เจยาพี่เจยา
นี่ผมมาผมจะแบ่งเบาภาระพี่ได้สักแค่ไหนวะเนี่ย
ต้องไปฝั่งนู้นมันดูเยอะๆวะ
เออ
เหมือนคนมันเยอะขึ้นมันเพิ่มขึ้นกี่คนนะ
นั่นดิ เรามาแล้วเหมือนเขาดีใจกัน
อยู่ที่ไหนเนี่ย
เอออยู่ฝั่งนี้ไงสีขาวสีขาวไหม
เจ็ด
โอเค เดี๋ยว
ในสนาม
อืม ขาดเข็มขัดขาดเข็มขัด
ว่าฉัน
ขาดเข็มขัดกระซองปืนสั้นไงปึ๊บเออ
ป้ายยาน้อง
ใช่ขาดเข็มขัดกระซองปืนสั้นนี่ แล้วก็ไว้ใส่แม็กสำรองไง
พี่ที่หลังพี่ไม่ต้องมาก็ได้
ดูดูใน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 แม็กสำรองในแม็กสำรองอยู่ไหนมีไหมอ๋อไม่มีแม็กสำรองอ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่ะเข้าจุดเกิดเลยครับเข้าจุดเกิดเลย
อ๋อโอเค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  อ๋อจุดเกิดอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ไม่ก็บันไดมาไอ้สัส ไอเจมันเอาบันไดพร้อมไหม พร้อมเปล่า เอาเฮ้ยคุยด้วยเลย
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมไหม อ่ะพร้อมนะครับพร้อมเริ่มเวลาตายเกิดสองนาที
อุ้ยหลุมนี่ว่ะ
โดนโดนโดน
โดนโอ้ย
เป็นหลุมอ่ะ
ชิดชิดชิด
วิ่งไปออก คือตอนแรกอะป่าพี่ข้างห้องน้ำ
ระวังหลังขวา
ตอนแรกมันทิ้ง
ฝั่งขวาโอเคครับ
ไอ้นี่เข้าไปจูนมุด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 จนแบบข้างล่างโล่งหมดเลยอะ นี่นั่งขี้อยู่ ห้องน้ำ ต้องไปช่วยกันดึงออกมึงก็สรรหาเลยวะ มันมีน้องคนหนึ่งชื่อต้าเหมือนกันข้างในมันเป็นเล็บเหี่ยวมันก็มุดแบบเนี้ยเลียนแบบกัน สุดท้ายแม่งโทรมาหาพี่พี่ อะไรที่มันโดนผีหลอก มันอยู่ใน พี่เป็นไรเป็นไรออกไม่ได้พี่ทำไมอ่ะ เล็บเหี่ยวเล็บเหี่ยวเกาะเล็บเหี่ยวแล้วแม่งขาดอยู่ก็บอกอยู่ดึงขึ้นออกมาบอกมันก็สรรหาเล่นกัน แต่ดีเพราะว่ามันเจอผีหลอกมันอยู่ข้างในเล็บเลยอะ หมออะโรงเรียนหมออะ พี่ ลุยน้ำได้ไหมเคยลุยน้ำได้ครับ เพราะน้ำมันท่วมท่วมเลย ข้างล่างเขาจะไปตรงเจดีย์อ่ะ
หายไปไหนกันหมดวะ
สองคนเลยนะเจคนหนึ่งมีบ้านคนหนึ่ง
โดนไหมมีลูกโดนไหม ไม่เพราะมันไม่ได้โดนใคร
ทำไมมันรับเลยจังอะ
นู่นไอ้ตรงต้นไม้ขวา
ไปตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย
หลายคน
โอ้ ก่อน
ออกแล้วเจ๊ออกแล้ว
โอเค
พี่ปอนหายไปไหนวะ
อุ้ยนี่เลยนี่เลย ข้างหลังหลังจานเนี่ย ใกล้ๆเลย ใกล้เลยนะเนี่ยไปชิดเลยเนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
โอ้ยโดนโดนโดนโอ้โห อ่าโอเค
ติดกราฟ
test นะ test blast นะ
เอ้ยไม่งั้นไม่งั้นเอาอัดอัดตรงนี้ไหมพี่
ติดไหม โอเคให้ติดติดอ่าอันนี้เลย
ลองลองลอง ตัวนี้
อืม
ตัวนี้อัดเลย
อ่าโอเคอัดละ
อ่ะลอง
ยัดเข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บคายตัวนี้ช่วยไหม
ใช่
หรือไม่ต้องก็ได้
ไม่ไม่ต้องต้องดัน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 เข้าไปอย่างนี้เท่านั้นอย่าตรงๆนะพี่
ดันเข้าไปยังไง ยาตรงๆได้
ดันเข้าไป อ่ะเอางี้ก่อน
เอาเอาชีวิตรอดเอาในนั้นเอา
ใช่
เฮ้ยโอ้โหโคตรเท่
มันต้องมีแล้วนะตัน ของมันต้องมาเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
ได้ของเล่นแล้ว ได้ของเล่นแล้วได้ของเล่นแล้ว
ได้แล้วระเบิดคืนมา
นี่เอานี่พร้อมมาเล่นระยะใกล้แล้วเนี่ย
ไม่ตายอยู่คนละที่กับพี่แล้วอยู่ทีมไม่มั่น
เอาเหรอ โอเคโอเค โอเค
ในนั้นมันจะมีระเบิดสองลูกความชิบหายก็จะมาเกิด
เย็ดเค
ได้ของเล่นแล้ว
อ่ะพี่
เจ้าของบอกอย่าทำพังนะอุ้ยให้เขาเหรออันนี้โยนได้เลยไหม
ได้เดี๋ยว
สลัก
โยนโยนปุ๊บมันจะแตกไหม
ดึง ไม่ดึงสลักเดี๋ยวแม่มันแน่นๆมันมี
ผมมีแต่คนโดเนทของเล่นให้เล่นวะ
ก็คือดึงสลักแต่มึงเก็บสลักไว้ดีๆนะ
อ่า
ดึงสลักปุ๊บกำกำให้แน่นๆต้องกำแน่นหน่อยเพราะ
กำให้แน่น
มีกี่อัน
ว่า อันเดียว
ๆแล้วก็โยนเลย
แต่ซื้อมาอีกสองละรอก่อน
โอเค
ก็คือดึงสลักปุ๊บกำให้แน่นๆต้องกำแน่นเลยนะเพราะว่าตอนระหว่างปลาถ้ากำไม่แน่นแม่งมันตายแตก
อืม
ได้จ้ะ
กาอากาศ
อ๋อ
เอาลงครับลงหมดยัง
จะโคตรยุ่งอ่ะอาทิตย์นี้ไม่สองสามอาทิตย์แล้วยังไม่ได้หยุดเลย
อย่างนั้นแหละเขาชมรมแล้วก็ตามนั่นแหละ
เออไม่ใช่คือ มันของมอมีกิจกรรมมอมีอะไรก็
ไม่เสียงมันดังยังไง
แก๊สแก๊ส
ไม่แค่เพลงพี่ยิวขึ้นอ่ะเวลาเสียงเสียงไอ้เหี้ยนี่หรอ คำพูดเธอนั้นทำเอาฉันสั่นไปถึงหัวใจ
อันนี้เราเน้นขู่เราเน้นขู่ถึงเราจะไม่ยิงก็เถอะ
ลูกแล้ว
อ๋อเอาลูกแก๊สมาใส่เข้าไปในระเบิดแล้วก็แม่งปลาเออน่าสนใจว่ะ
เบา ผมก็เลยติดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดรูปก่อน ผมเอา
ไปเข้าเข้าคอก
น่าถึงนะยิงไกล
ส่งผมนั่งแล้ว
เอเคมัน
ถึงอยู่
เอกลักษณ์ดี
แม่ง taser ทั้งคู่ด้วย
ใช่
สภาพน่าจะเน่านะ
พร้อมไหมครับ
ครับครับ
พร้อมครับ
ตัวสองพันเนี่ย
ใส่แว่นพี่เจ
พร้อมนะ
บ้าเข้านู่นเลยเรา
พร้อมเริ่มเวลาตายเกิดโตแล้ว
โอ้โห โถ่
เจ็บชิบหายเลยเนี่ย
ลูกซอง
ในบ้านกันแตกอ่ะ
เขียนไม่เคยเล่นลูกซองสักที อะไร อะไรยิงกันเองอะ ฮะ อยู่นี่พี่อยู่ที่เดิม เขาเรียกอะไรนะ เมื่อกี้ผมยิงหรือเปล่า ใช่ไหมเอ้าดาโดนเฉย บ้านกลางบ้านกลาง ศูนย์หมด โคตรเท่อะ